นี่มันก็หลายวันแล้วนะทุกคนไม่มีใครสนใจเลี้ยงพี่เลยสักคนน่ะ เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่าง มาทางนี้เลยจ้ามาทางนี้ใครที่อยากให้ฉันเลี้ยงดูมาทางนี้เลยจ้า คุณแน่ใจนะคะว่าคุณสามารถเลี้ยงดูฉันได้น่ะ นั่นนะสิฉันเองก็ไม่แน่ใจแต่ก็เอาเหอะไปอยู่กับเขาดีกว่าอดตายที่นี่นะ มาเถอะจ้าไม่ต้องกลัวนะฉันน่ะจะดูแลพวกเธอทั้งสองคนเอง ต่อแต่นี้ไปก็มาเป็นลูกสาวของฉันนะ อีขอทานสกปรกมันนี่เหรอลูกอย่าไปใกล้พวกมัน คุณคะคุณไม่รังเกียจพวกเราหรอ ไม่จ้าเด็กๆขึ้นรถมาได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาไป หาอะไรอร่อยๆให้กินนะ โอ้โหทุกคนผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่งดงามมากๆเลยเขาไม่รังเกียจพวกเราเลยอ่ะดีจัง ไม่นะ นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วที่เราโดนผู้ใหญ่หลอก นั่นน่ะดิพี่ก็ว่าอยู่ไม่มีใครรักเราจริงหรอก ตายแล้วขอโทษทีจ้าพอดีว่ารถเข็นมันหลุดมือไม่โกรธแม่ใช่ไหมลูกๆอ่ะรับนี้ไปซะนะตุ๊กตาตัวเนี้ยแม่ซื้อมาให้ลูกๆเลย หนูนึกว่าแม่จะทิ้งพวกเราไปแล้ว ไม่หรอกจ้าอย่าคิดมากเลยนะแม่น่ะตัดสินใจเลี้ยงลูกแล้วแม่จะไม่มีวันทิ้งลูกๆไปไหนอย่างแน่นอน แล้วนี่แม่จะพาไปไหนคะ อย่าบอกนะคะว่าคุณแม่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับพวกเราน่ะ ที่ร้านแห่งนี้เนี่ยมีแต่เสื้อผ้าราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะ ใช่แล้วจ้าเดี๋ยวแม่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้นะเป็นไงถูกใจไหมลูก ว้าวหนูชอบเสื้อผ้าพวกนี้มากๆเลยค่ะดีจังเลย เอาละจ้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราไปข้างนอกกันดีกว่านะ โอ้โหทุกคนอยู่ดีๆก็มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบนี้มันดีจัง
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าขยับยกมือขึ้น
อะอะไรกันคะเนี่ย
ผมบอกให้ยกมือขึ้นแล้วส่งเงินที่มีมาให้หมด
เงิน เงินเหรอแม่คะอย่าให้เขานะ ตายแล้วทำอะไรกันน่ะ
เธอไม่เกี่ยวถอยไป ฉันต้องการเงินเท่านั้น
คิดเหรอว่าฉันจะให้เงินเธอง่ายๆน่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวถอยไป
แม่คะอย่าให้เงินเขานะถ้าให้เงินเขาเราไม่มีข้าวกินแล้วเราต้องกลับไปจนแน่ๆ
ถ้าไม่มีเงินก็เอาเด็กมาแทน
อยู่เดี๋ยวนี้นะนั่นมันลูกของฉัน
ถ้าอยากได้ลูกคืนก็เอาเงินมาแลกกันซิเด็กคนนี้มีค่าเท่าไหร่ล่ะ
แม่คะ แม่ อยู่เดี๋ยวนี้นะ อยู่เดี๋ยวนี้ฉันยอมแล้ว เด็กคนนั้นมีค่าสำหรับฉันมากๆ ได้โปรด ปล่อยลูกของฉันเถอะ ชีวิตของพวกเขาน่าสงสารมากนะ
เอ้ยยกมือขึ้น เฮ้ยเพื่อนนี่เราพวกเดียวกัน อ๋อลืมไปโอเคส่งเงินมาแล้วเอาลูกเธอไปซะ ก็เท่านั้นแหละโถ่เอ้ยเรื่องง่ายๆ
แม่คะ แม่ให้เงินเขาไปเท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ลูกมีค่าสำหรับแม่มากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่แม่ลูกแบบแท้ๆ แต่แม่ก็รักลูกนะจ๊ะ แล้วพี่ล่ะคะ นี่ไง พี่อยู่ตรงนี้ มาเถอะจ้า เข้าบ้านกันดีกว่านะลูกๆ มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม โอ้โหทุกคน คือเขาเป็นแม่ที่ดีมากๆเลยอะเราไม่ใช่แม่ลูกแท้ๆกันใช่ปะแต่เขายอมที่แบบเอาเงินน่ะ ที่เป็นเงินทั้งชีวิตของเขา ไปไถ่ตัวพี่กับโจรบ้าห้าร้อยคนนั้นไว้ทุกคน ขอบคุณนะคะคุณแม่ เอาละจ้ะลูกๆ แม่อยากจะบอกข่าวร้ายลูกๆทุกคนนะ ข่าวร้ายอะไรล่ะคะ ตอนนี้เนี่ยแม่ไม่เหลือเงินแล้ว เราจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้น่ะ มาจ้ะขึ้นรถนะ อ้าวทุกคนซวยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณแม่ของเราเนี่ยต้องพาลูกๆทั้งสามไปจากบ้านหลังนี้แล้วค่ะ เพราะว่าเงินไม่มีจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวแม่จะพาไปอยู่บ้านของคุณยายนะจ๊ะ พวกเราทำให้แม่ลำบากหรือเปล่านะ อย่าพูดอย่างนั้นสิ แม่เสียใจนะ มาเถอะพวกเรา พี่คิดว่าเราควรจะต้องตอบแทนบุญคุณคุณแม่ของเราอะแต่หนูง่วงแล้วอะถึงแล้วจ้า นี่ก็คือบ้านของคุณยายนะ เข้าไปก่อนเลยลูกๆ โอ้โห บ้านของคุณยายก็หลังใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ต่อแต่นี้ไป พี่กับเพื่อนๆทุกคนก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่บ้านหลังนี้ บ้านหลังใหญ่โตมากๆเลย พวกเราจะได้นอนเตียงนุ่มๆกันแล้ว ลูกจ๊ะ ขึ้นไปข้างบนได้แล้วจ้า ไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดซะนะ เดี๋ยวแม่จะทำอาหารเย็นให้นะจ๊ะ โอ้โห ถึงแม้ว่ามีแค่แม่คนเดียวเนี่ย แต่ว่าเขาเลี้ยงดูพวกเราได้อย่างดีเลยนะคะ อยากจะขอบคุณเขาจังเลยอะ่ะ อย่าทำตัวห่างเหินแบบนั้นสิ ฉันคือแม่ของเธอนะ คุณแม่คะ หนูเขียนความในใจเอาไว้ในจดหมายฉบับนี้แล้ว หนูรักแม่นะคะ แม่ก็รักลูกเหมือนกันจ้า อ้าช่วยหนูด้วย นั่นมันเสียงของลีน่านี่นา ลีน่าไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก โอ้โหดูเหมือนว่าเพื่อนของเรานะคะ จะตกบันไดแน่ๆเลยอ่ะโอ้โห เจ็บหนักแน่ๆเลยทุกคนนอนแน่นิ่งเลยอ่ะ ลีน่าทำใจดีๆเอาไว้นะลูก แม่หนูเจ็บอะ แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เดินแบบระมัดระวังน่ะ ทำไงดีเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย แม่คะแม่เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าตาดูไม่ดีเลย แม่รู้สึกปวดท้อง แม่คะ สวยแล้วทุกคนแม่ของเรา อยู่ดีๆก็เป็นลมไปเฉยเลยค่ะ อย่าบอกนะว่าแม่ ไม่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  เราเพิ่งจะมีแม่เมื่อไม่กี่นาทีนี้เองนะทุกคน อย่ามัวแต่ยืนสงสัยกันสิรีบโทรหารถพยาบาลแล้ว ฮัลโหลค่ะ มารับ คนป่วยที่บ้านเลขที่ห้าห้าห้าทีนะคะ แม่คะ แม่ไม่เป็นอะไรนะแม่ เอาละจ้าเด็กๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหมอทำการรักษาแม่ของพวกเธอแล้วและหมออยากจะแจ้งให้พวกเธอทราบถึงข่าวดีว่า แม่ของเธอ มีน้องอีกคนหนึ่งแล้วจ้า ดีใจด้วยนะคะคุณได้ลูกชาย